สวัสดีครับผมอาจารย์ Jatesada Kumphumee ครับ วันนี้จะมาสอนในเรื่องของการทำคอมพิวเตอร์ช่วยการออกแบบและการผลิตนะครับ ซึ่งจะอยู่ในเนื้อหารายวิชาคอมพิวเตอร์ช่วยในการออกแบบและการผลิตของสาขาวิชาช่างกลโรงงาน โดยจะสอนในชั้นปีที่2นะครับของทั้งกลุ่มปวช และกลุ่มม.6 นะครับในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการสาธิตหรือสอนในเรื่องของการใช้งานนะครับ CAM นะครับที่อยู่ใน NX หรือใน Manufacturing นะครับ โดยเริ่มต้นในการสาธิตต่างๆนะครับ เราจะเริ่มต้นจากการที่ใช้ไฟล์สาธิตนะครับ โดยไฟล์ที่เราจะมาสาธิตวันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของงานกลึงปาดหน้า นะครับ กลึงปาดหน้าเราก็จะมีโจทย์นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ โดยกรณีของโจทย์เนี่ยนะครับ เราก็จะใช้โจทย์ที่เป็นโจทย์ งานดิบและงานสำเร็จนะครับ โดยงานดิบของเราอยู่ที่ diameter 30 ยาว 45 ส่วนงานสำเร็จเราอยู่ที่ diameter 30คูณ40 นะครับ โดยขั้นตอนในการสาธิตเราจะเน้นไปเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ โดยมีทั้งหมดทั้งสิ้น 6-8 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาแนะนำกันเลยนะครับ อย่างขั้นตอนแรกพิจารณาโจทย์ครับ เราก็จะใช้โจทย์นี้อย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่ครับ คืองานดิบอยู่ที่ diameter 30คูณ45 และงานสำเร็จ diameter 30คูณ40 นั่นก็หมายความว่างานนี้ต้องมีการปาดหน้าออก 5 มิลลิเมตรครับ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ 2 ครับ คือสร้างโมเดลงานดิบและงานสำเร็จซ้อนกัน นะครับ ซึ่งจะสร้างโดยการใช้ NX ดังนี้นะครับผมไปที่ New Model นะครับ แล้วก็สร้างงานสำเร็จนะครับ สร้างงานสำเร็จโดยไปที่ Sketch แล้วก็เข้าสู่ระนาบ XY diameter 30 นะครับ Finish แล้วก็ Extrude นะครับ 40 มิลลิเมตร นะครับ นี่ก็จะเป็น งานสำเร็จนะครับ ต่อไปเป็นงานดิบครับ Extrude ตัวสเก็ตเดิม ออกมา 45 มิลลิเมตร และตั้ง Boolean เป็น None นะครับ ห้ามเกี่ยวข้องกัน จากนั้นก็ให้เกิดความแตกต่างโดยการทำปรับ ความทึบแสงของตัวงาน ดิบนะครับ โอเคครับ ทีนี้ ได้งานดิบงานสำเร็จซ้อนกันแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปคืออะไร ขั้นตอนต่อไปคือย้ายแกนนะครับ manufacturing coordinate นะครับ โดยที่ให้แกน x หันขนานกับผิวหน้าตัดและแกน z อยู่ทางเดียวกันกับแกนชิ้นงาน ในกรณีนี้ต้องมีการเข้าโหมดนะครับในการทำ CAM ของ NX นะครับ โดยเริ่มต้นที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่โหมด manufacturing นะครับ โดยเราจะเล่นเป็นโหมดสำคัญตรงนี้ครับ ตัว CAM Session เนี่ยเราใช้ CAM General ส่วน CAM Set up to create หมายถึงจะเป็นกลุ่มงานเครื่องมือกลนะครับ ที่จะใช้ทำ CAM โดยกรณีนี้เราจะเลือกที่ Turning ก็คืองานกลึงนะครับ งานกลึง ให้เราโอเคครับ จากนั้นเราจะไปดูโหมดครับว่า กรณีโหมดนะครับ ที่มีการใช้งานในปัจจุบันในตัวโหมด manufacturing นี้มันมีอยู่ 4 โหมดด้วยกันนะครับ 1 2 3 4 กรณีนี้เอาโหมดที่ดูง่ายที่สุดครับ คือโหมดที่ 3 คือโหมดที่เรียกว่า geometric view หมายถึงอ้างอิงตามรูปทรงนะครับ ให้เราทำการไปที่เครื่องหมายบวกเพื่อที่จะขยายนะครับตัว geometry นี้ออกมาครับจากนั้นดับเบิลคลิกที่ MCS Spindle ครับ แล้วใช้ตัว snap point นี้ คลิกเลือกจุดศูนย์กลางของปลายงานดิบนะครับ จะได้ตัว MCS มาไว้ที่ตรงนี้ครับ แล้วข้อสำคัญครับคือต้องหมุนแกน Z ไปตามแกนชิ้นงานจริง โดยคลิกที่บริเวณนี้ครับ จากนั้นใส่ snap ไปที่ 90 มิลลิเมตรที่ 90 องศา แล้วก็จับหมุนเลยครับ มันจะหมุนไปที่ 90 องศา จากนั้นครับทำการหมุนให้แกน Z ไปตามแกนชิ้นงานจริงนะครับ และแกน X หันหน้าไปทางรัศมีของชิ้นงานนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะถือว่าจบในการย้ายแกน MCS นะครับลำดับต่อมาคือ ให้ทำอะไรบ้างครับ ไปดูกันครับ ขั้นตอนที่ 4 ครับ ขั้นตอนที่ 3 นี้จบแล้วนะครับ สักครู่นะครับ ขั้นตอนที่ 4 เนี่ยให้เลือกงานดิบ และขั้นตอนที่ 5 ให้เลือกงานสำเร็จ ผมจะทำ2ขั้นตอนนี้ไปพร้อมๆกัน วิธีการของเขาคือดับเบิลคลิกที่ตรง Workpiece นี่ครับ แล้วเลือกงานดิบก็คือตัว blank นะครับ blank คืองานดิบ คลิกเข้าไปแล้วก็เลือก Specify Part คืองานสำเร็จครับ คลิกที่ตรงตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกงานสำเร็จ ทีนี้จะเห็นว่าในการเลือกงานดิบงานสำเร็จที่ซ้อนกันมันค่อนข้างจะยากนะครับ ให้เราไปที่ตัว Modeling แล้วก็ Hide นะครับ Hide งานดิบออกไปก่อน แล้วเลือกงานสำเร็จนะครับ จากนั้นค่อยโชว์งานดิบขึ้นมา ก็โอเคครับ ถือว่าเลือกเสร็จแล้วครับ งานดิบงานสำเร็จ ถ้ามันเลือกเสร็จแล้วนะครับ สัญลักษณ์ตัวพวกไฟฉายนี้มันจะปรากฏนะครับ จากนั้นให้ทำการโอเคครับ โอเค ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการเลือกงานดิบงานสำเร็จนะครับ แล้วเข้าสู่ขั้นตอนที่ 6 คือเลือก turning workpiece นะครับ เลือก turning workpiece ดับเบิลคลิกไปที่ turning workpiece พอดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ให้โอเคนะครับ การเลือก turning workpiece คืออะไร เลือกเพื่อคำนวณว่าให้เครื่องมันรู้ว่าในพื้นที่นะครับที่มันจะทำการกลึงนั่นนะเป็นพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมุติผมลองไป hide 2 ตัวนี้นะครับมันถึงไปซ่อนไว้ จะเห็นว่ามันจะคำนวณพื้นที่ให้เราครับ ว่าเนี่ยคือพื้นว่าในส่วนโซนเนี่ยคือพื้นที่งานสำเร็จ ส่วนโซนนอกคือพื้นที่งานดิบหรือส่วนที่มันจะกินนะครับ อันนี้นะครับถือว่าจบ 6 ขั้นตอนแรก ซึ่งโดยสรุปนะครับ 6 ขั้นตอนแรกคือการสั่งให้โปรแกรมทราบถึงรูปทรงชิ้นงานและพิกัดเริ่มต้น นะครับ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปครับ คือ ขั้นตอนที่ 7 สร้างเครื่องมือตัดหรือมีดกลึงนะครับ การสร้างเครื่องมือตัดหรือมีดกลึงเราจะใช้เมนูที่คำว่า create tool นะครับ มันจะมีมีดอยู่หลาย ๆ เบอร์ด้วยกันนะครับ ในความเป็น NX นี้ และมันจะมีบอกครับว่าในแต่ละ กลุ่มแต่ละ type นะครับของตัว กลุ่มงานเนี่ยมันเป็นอะไรบ้าง เช่นเราเอา mill มันก็จะขึ้นดอก end mill ให้นะครับ เอา hole marking จะขึ้นเป็นดอกอะไรครับ ดอกสว่าน เอา drill ขึ้นเป็นดอกสว่านนะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาในกลุ่ม turning และในส่วนต่อมาก็คือเอามีดที่จำเป็นกับชีวิตเราก็จะมี OD ครับ มีด OD หมายถึง out diameter คือมีดการกลึงภายนอกนะครับ มันจะมีอยู่ 2 เบอร์ครับ 55 กับ ตัว 80 คำว่า 580 แปลว่า องศามีดเม็ดมีดครับ ถ้า 80 แปลว่าเป็นเม็ดมีดใหญ่ 55 คือเม็ดมีดเล็กลงมาครับ ผมแนะนำให้เลือกที่ OD 55 แล้วก็ L พ่วงนะครับ L แปลว่ามีดกลึงซ้าย นะครับ ให้เราเลือก OD 55 L แล้วโอเค จากนั้นรูปมีดกลึงจะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ แล้ว ให้เราอย่างแรกให้เราไปปรับนะครับ ปรับตัว tool number หมายถึงหมายเลขของ tool เพื่อที่จะในการนำไปรันโค้ดเสร็จแล้วเนี่ย มันจะอ้างอิงเป็นตัว tool หมายเลข1นะครับ แล้วหลังจากนั้นมันจะมีส่วนลูกเล่นก็คือการใส่ด้ามนะครับ ถ้าเราต้องการใส่ด้ามเนี่ย เราคลิกไปที่ use turn holder นะครับ มันก็จะขึ้นด้ามให้เราแบบนี้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วในการทำ CAM ผมก็ไม่แนะนำ ให้ทำด้ามใส่นะครับ เพราะว่า กรณีนี้มันจะดูแล้วมันจะเขาเรียกว่า รำคาญสายตาหรือว่าทำให้เรามองไม่สะดวกมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้ตัวด้ามนะครับ แล้วผมก็โอเค ซึ่งโอเคแล้วเนี่ยมีดเราจะเกิดขึ้นแล้วครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ามีดที่เราสร้างขึ้นมาแล้วมันอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ ให้ไปดูที่โหมดที่ชื่อว่า Machine Tool View คุณจะเห็นว่ามีด OD55L นี้เกิดขึ้น นั่นแปลว่ามีมีดนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับ นั่นก็หมายความว่า ตอนนี้ขั้นตอนที่ 7 นะครับ การสร้างมีดกลึงเรา ถือว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปครับเข้าสู่ขั้นตอนที่ 8 นะครับ ขั้นตอนที่8เนี่ยทำการกลึงปาดหน้าโดยใช้คำสั่ง facing นะครับ โดยมีขั้นตอนย่อยๆ อย่างนี้ครับ ก็คือเลือก create operation เลือก facing แล้วก็ตั้ง location ครับ create operation อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็เลือก facing คำว่า facing เนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไงว่า แต่ละกระบวนการที่เขาตั้งมาให้เราเนี่ยนะครับ มันเป็นกระบวนการชื่อว่าอะไร ให้เราชี้แล้วรูปมันจะปรากฏขึ้นนะครับ ให้เราเลือกที่ตัวแถวที่ 2 คอลัมน์ที่ 1 คือ facing คำว่า facing ในทางงานเครื่องมือกลแปลว่าปาดหน้าครับ ให้เราเลือกเข้าไป โดยสิ่งที่เราเลือกจะกลายเป็นสีส้มๆนะครับ จากนั้นในส่วน location นี้ให้เราเลือกดังนี้ครับ โปรแกรมให้เลือกเป็น NC โปรแกรม Tool แปลว่ามีดกลึง ให้เราเลือกที่ OD55L ครับ Geometry หมายถึงรูปทรงต่างๆ ให้เราเลือกที่ Turning Workpiece นะครับ ซึ่ง Turning Workpiece มันอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับคำว่าเลือกที่ Turning Workpiece หมายถึงว่าเพื่ออะไร กรณีเราสร้าง Operation หรือสร้างกระบวนการกลึงขึ้นมาเนี่ย มันจะถูกกำกับภายใต้ Turning Workpiece ครับ แล้วพอถูกกำกับภายใต้ Turning Workpiece แล้วเนี่ย มันจะมีการนำข้อมูล MCS Workpiece และ Turning Workpiece เข้ามาใช้งาน ซึ่งหมายถึงว่าเราตั้งอะไรไว้ มันจะนำข้อมูลนั้นมาใช้หมดนะครับ เป็นการนำข้อมูลทั้งหมดมาใช้นั่นเอง ให้ครบตามกระบวนการนะครับ ส่วน Method แปลว่าเป็นกระบวนการกลึงครับ กระบวนการกลึงที่น่าจะอธิบายให้เราฟังครั้งนี้จะมีอยู่ 3 กระบวนการด้วยกันคือ Finish Rough และ Treat ครับ Finish แปลว่ากลึงสำเร็จ กลึงสำเร็จแปลว่ากลึงให้จบนะครับ หมายถึงว่าเรามีเนื้อที่ต้องกลึง 5 มิล เราต้องกลึงให้เสร็จเลย 5 มิลนะครับ ส่วน rough หมายถึงกลึงหยาบ แปลว่ากลึงเผื่อเก็บละเอียดนะ เช่น เรามีความหนาที่ต้องกลึงอยู่ 5 มิล เราจะกลึงออกอยู่แค่ 4 มิลด้วยกันนะครับ เพราะนั้นเพื่อเกิดความเข้าใจผมเลือกที่ Late Finish นะครับ ให้มันเสร็จไปเลย แล้วเราก็โอเคครับ แล้วมันจะขึ้น dialog แบบนี้นะ ทีนี้ขึ้น dialog แบบนี้นะครับ ก็ยังไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันก็มีเพียงไม่กี่จุดที่เราต้องเลือกนะครับ อย่างแรกที่เราต้องเลือกนั้นก็คือ1นะครับ บริเวณที่เรียกว่า step over เนี่ยครับสำคัญ step over แปลว่าความหนาการกลึงแต่ละรอบ หมายถึงว่าในการทำ CAM พวกนี้นะครับ มันจะไม่กลึงทีเดียวจบ เช่น เนื้อเรามีที่ต้องกลึงมีอยู่ 10 มิล มันจะไม่กลึงทีเดียวให้เรา 10 มิลนะครับ มันต้องให้เราตั้งเพื่อความปลอดภัยเป็น cycle เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมตั้งเป็น constant constant แปลว่าให้คงที่เลยครับ อยากได้เท่าไหร่ใส่เท่านั้น ผมตั้งไว้ที่ 1มิลลิเมตรนะครับ หมายถึงว่ากลึงไปทีละ1มิลลิเมตรจนกว่าจะครบนะครับ ลำดับต่อมาคือพอได้ตรงนี้แล้วนะครับ ให้เราลอง generate โดยปุ่มนี้ดูนะครับ แล้วสังเกตเบื้องต้นครับ ถ้ามันมีเส้น tool path เกิดขึ้น แปลว่าการใส่ค่าพารามิเตอร์ต่างๆของเรานั้นเป็นไปได้ถูกต้องนะครับ โดยที่เส้น tool path ตัวนี้จะมีการแยก 3 สีครับ โดยสีฟ้าแปลว่าการวิ่งก่อนกินชิ้นงานเผื่อชิ้นงานนะครับ สีฟ้าหมายถึงการวิ่งเข้ากินชิ้นงาน สีเหลืองหมายถึงการวิ่งถอยหลังจากการกินชิ้นงานนะครับ ซึ่งในกรณีนี้อาจจะไม่ต้อง worry อะไรมากนะครับ ดูแค่ว่ามันเกิดเส้นหรือไม่ ถ้าเกิดเส้นก็แปลว่าในกรณีนี้มีการกินชิ้นงานเกิดขึ้นครับ ลำดับต่อมานะครับ ให้เราไปเช็คเบื้องต้นโดยใช้เมนูที่เรียกว่า Verify Verify นี่เหมือนเป็นการ Simulation ดูเล็กน้อยครับว่าการกินของเราเป็นยังไงบ้าง โดยการ Simulation ตัวนี้มีอยู่ 2 รูปแบบคือ Replay นะครับ Replay นี้แปลว่าให้มีดมันวิ่งไปตามเส้นให้เราดูเฉยๆนะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นความชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อีกโหมดหนึ่งก็คือ 3D Dynamic แปลว่าให้เราดูตามความเป็นจริงของชิ้นงาน เห็นไหมครับ แล้วมีการปรับ speed ได้นะครับ นี่ครับ ผมปรับ speed 6 มันก็จะช้าลงนะครับ ถ้าปรับ speed 7 8 ดูสิครับ มันก็จะเร็วขึ้นตามลำดับ อย่างนี้ครับ ทีนี้อยากให้ผู้เรียนทุกคนสังเกตครับ ผมดูลักษณะการวิ่งของมีด เนี่ยครับ พอวิ่งไปแล้วปรากฏว่ามีดมันไม่วิ่งออก นั่นแปลว่าเราต้องไปกำหนด step การวิ่งเข้าวิ่งออกของมีดนะครับ โดย step การวิ่งเข้าวิ่งออกของมีดนี้นะครับ มันอยู่ในเมนูที่มีชื่อว่า non cutting move นะครับ ทีนี้ก่อนจะใช้ non cutting move เนี่ย ผมอยากให้ผู้เรียนทุกคนนะครับ หันแกนชิ้นงานไปในลักษณะนี้ครับ x หันลง z หันขึ้น แล้วเหลือพื้นที่ตรงนี้ไว้นะครับ ทีนี้เราต้องตั้งอะไรบ้าง อย่างแรกครับ engage engage และ retract คำว่า engage retract หมายถึงการปรับวิถีครับ engage แปลว่าวิถีเข้า retract หมายถึงวิถีออก คำว่าวิถีหมายถึงเส้นทางเฉยๆนะครับ เส้นทางจะไม่พูดถึงระยะใดๆ บอกทางเข้าเฉยๆครับว่าเข้าแบบไหนนะครับ โดยวิธีการเลือกของมันก็คือเช่น เลือกทางเข้า เลือกวิถีเข้า engage นี้นะครับ มันก็จะมีวิถีโค้ง วิถีตรง เนี่ยผมเลือกให้แค่2อย่าง ผมเอาที่ง่ายที่สุดครับ คือวิถีตรงคือ linear auto คือให้เข้าแบบตรงๆ Retract เช่นกันครับ ผมให้เอา linear auto คือ มีการถอยแบบตรงๆนะครับ ลำดับต่อมานะครับ ตัวนี้สำคัญครับ คือกำหนดจุดเข้านั่นเองนะครับ มันอยู่ในเมนูที่ชื่อว่า approach กับ departure คำว่า approach แปลว่ากำหนดจุดจอด 2 จุดก่อนกินชิ้นงานนะครับ ผมจะให้เอาเรียกง่ายๆแล้วกัน from point นะครับ ให้เราเลือกเป็น specify แล้วเราเลือกจุดที่มีดมาจอดก่อนวิ่งเข้าหาชิ้นงานนะครับ จากนั้น motion to start point ให้เราเลือกเป็น direct แล้วเลือกจุดที่มาจอดก่อนกินชิ้นงานแบบใกล้หน้างานนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ไปตั้งที่ departure departure แปลว่าอะไร departure แปลว่าจุดที่หลังจากกินชิ้นงานแล้วมันจะวิ่งไปจอดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้เนี่ย departure เนี่ยให้เลือก motion type เป็น direct แล้วเลือกเป็นจุดตรงนี้นะครับ แล้วผมจะชอบเรียกว่า approach เนี่ยจุดใกล้กลางไกลกลาง แล้วก็ departure คือไกลแบบนี้ครับ 3 จุดนะครับ ย้ำ approach คือจอด 1 จอด 2 นะครับ departure กินแล้วกลับมาจอดนะครับ จากนั้นให้โอเคครับ 1 2 3 โอเคเสร็จแล้วลอง generate ดูครับ เห็นไหมครับ จะเห็นเส้นที่มีดจอดก่อนที่จะวิ่งนะครับดูเลยครับทำการ verify ดูครับว่ามันไปจริงไหมแค่ไหนนะครับผมเอา speed 8เนี่ยครับ เห็นไหมครับ จุดจอดแรกมันมาให้แล้ว วิ่งปื๊ดกินเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอา 3D Dynamic ดีกว่านะครับ กินชิ้นงานตาม Step Over ครับ คือ 1 มิลเสร็จแล้วถอยครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้ว ถือว่าการตั้งพารามิเตอร์นะครับ ต่างๆของงานกลึงปาดหน้าและวิธีการตั้งพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยของงานพื้นฐานของการ CAM เนี่ยถือว่าอยู่ในวิธีการนี้ที่เกือบจะครบแล้วนะครับ ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องตั้งให้กับการทำงานของมันก็คือ ความเร็วรอบและอัตราป้อนนะครับ ความเร็วรอบและอัตราป้อนเนี่ยเราเลือกที่ Feed and Speed นะครับ Feed and Speed นี้เราเลือกยังไงครับ อย่างแรก Spindle Speed หมายถึงความเร็วหัวจักร เราจะเลือกที่ RPM นะครับ แล้วคลิกที่ Spindle Speed ใส่ไปจำนวนหนึ่งครับ ว่าอยากได้เท่าไหร่ เช่น ครั้งนี้ผมอยากได้ 800 รอบต่อนาที ผมก็ใส่ไปแบบนี้ จากนั้นมาสนใจที่ feed rate ครับ feed rate นี้แปลว่าอัตราป้อนนะครับ มันจะมีเป็นมิลลิเมตร per round หมายถึงมิลลิเมตรต่อรอบนะครับ แล้วก็มิลลิเมตร per minute นะครับ หมายถึงมิลลิเมตรต่อนาที กับในครั้งนี้นะครับ ผมจะให้ใส่เป็นมิลลิเมตร per minute หมายถึงใน 1 นาทีเราวิ่งไปแกน Z เท่าไหร่นะครับ ผมใส่สัก 10มิลลิเมตรหมายถึงว่าใน 1 นาทีมันจะวิ่งไปที่ 10มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นให้โอเค แล้วทุกอย่างที่มีการตั้งค่านะครับ อย่าลืมที่จะ generate ใส่เข้าไปนะครับ และให้สังเกตนิดนึงครับ ตรงบริเวณที่ show operation ตรงนี้ ถ้า operation ไหนมีการใส่ค่าพารามิเตอร์ต่างๆ แล้วมีการคำนวณที่ถูกต้องแล้วนะครับ ตัว path ตัวนี้จะมีเครื่องหมายถูกสีเขียวๆนะครับ จากนั้นให้ทุกคนโอเค โอเคเสร็จแล้วแปลว่า operation นี้เสร็จแล้วนะครับลำดับต่อมาคือการนำไปทำโค้ดครับ การทำคอมพิวเตอร์ช่วยงานผลิตนั้นสำคัญที่สุดคือการทำ operation หรือกระบวนการแล้วทำการ export code เพื่อเอาโค้ดนำไปใช้งานนะครับ ทีนี้เราจะ export โค้ดยังไงครับคำว่าโค้ดคือ G code M code ในทาง CNC นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับอยู่ตรงนี้ครับ ให้เราคลิกขวาตรงบริเวณ operation ของเรานี้ แล้วไปที่คำว่า post process คลิก post process เสร็จแล้วนะครับ อยากให้เราสนใจกลุ่มแรกคือ post processor แปลว่าเป็นตัวประมวลผลนะครับ เพื่อที่จะได้โค้ดในการทำงานออกมานะครับ จะเห็นว่ามันจะมีคำว่า operation ของมันนำหน้า อย่างแรกก็คือ y หรือ mill lathe แปลว่าเป็น operation ของการทำงาน คือว่า y cut EDM แปลว่าเป็นตัวของ y cut นะครับ mill เป็นของงานกัด lathe เป็นของงานกลึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเอาใน default นะครับ ใน default ของตัวงานกลึงที่อยู่ใน NX นี้นะครับ มันจะใช้ 2 อย่างคือ lathe to axis tool tip หรือ lathe to axis to lathe left นะครับ ในกรณีนี้ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเราอยากได้ post processor เพิ่มนะครับ เราสามารถเลือกอันอื่นมาเพิ่มเติมได้นะครับ โดยคลิกที่ browse เนี่ย แล้วมันจะขึ้นในส่วน post processor นะครับ ที่เราสามารถเลือกมาใช้ได้เห็นไหมครับตัวเนี้ยกรณีนี้นะครับ ผมขอเลือกเป็น my Fanuc Lathe Post ซึ่งมันจะเป็นโค้ด Fanuc ที่ค่อนข้างที่จะ export ออกมาแล้วเนี่ยใช้งานได้กับทุก control นะครับ ซึ่งมีการทดลองมาแล้วกล้าการันตีได้นะครับ จากนั้นนะครับได้ตัว post processor แล้วต่อมาคือไประบุครับว่าเราจะเอาไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ ทีนี้ผมแนะนำว่าอย่างนี้ครับ เอาไฟล์ไว้ในที่ที่เราหาได้ง่าย เอาผมขออนุญาตโชว์ครั้งนี้ให้อยู่ไว้ที่ได้ดีแล้วกันนะครับ ได้ดี มันจะได้ง่ายต่อการหา แล้วใช้ชื่อว่า test facing นะครับ จากนั้นเนี่ยไฟล์ extension ให้เป็น txt แล้วมาดูที่ setting ครับสำคัญต่อมาก็คือ unit คำว่า unit แปลว่าหน่วยที่จะ export code ออกมาเนี่ยเอาเป็นหน่วยอะไรนะครับ มันมีให้เลือก 2 หน่วยครับ คือ inch คือหน่วยนิ้ว metric part คือหน่วยมิลลิเมตรนะครับ ผมเลือกไปที่ metric เพราะว่ามันเป็นหน่วยสากลที่ละเอียดกว่านะครับ จากนั้นให้โอเคครับ 1 2 3 นี่ครับ มันจะได้โค้ดออกมาลักษณะนี้ ซึ่งเป็นโค้ดในการปาดหน้าของงานเรานั่นเองนะครับ แล้วสิ่งที่เราตั้งมันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ ให้ทุกคนดูตรงนี้ครับ อย่างแรก tool หมายเลข1มันจะปรากฏที่ T 100 และปรากฏที่ T 101 นะครับ feed เราใส่ 10มิลลิเมตรต่อนาทีเห็นไหมครับ เห็นไหม speed เราใส่ 800มิลลิเมตรมิลลิ800 รอบต่อนาทีเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เห็นไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตั้งเข้าไปเนี่ยมันจะเอามาหมดเลยนะครับ ทีนี้ไปดูครับว่าเราเซฟไฟล์เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันจะอยู่ในที่ที่เราอยากได้ที่เราเซฟไว้จริงไหมนะครับ ผมปิดตรงนี้ไปแล้ว ผมไปเลือกที่ไดดีของเครื่องผมเองนะครับ เห็นไหมครับ เห็น test facing ไหม แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปครับ นี่ครับคือโค้ด ซึ่งโค้ดนี้สามารถแก้ไขได้ตามอำเภอใจในการที่จะนำไปใช้งานใน control ต่างๆนะครับ ในกรณีของผมเนี่ยนะครับ ผมจะแก้ง่ายๆที่สุดเลยครับ แล้วนำไปใช้ได้จริง ซึ่งจะนำเสนอในเนื้อหาต่อๆไปนะครับ ผมก็ลบแค่นี้แล้วผมเติมแค่ G54 ข้างหน้าครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับ ได้โค้ดที่พร้อมนำไปใช้งานนะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าขั้นตอนนะครับ 8 9 นะครับ 8 9 นี้ผมถือว่าจบสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับ นี่ก็เป็นกระบวนการพื้นฐานนะครับ กระบวนการพื้นฐานของการทำคอมพิวเตอร์ช่วยในการออกแบบและการผลิตนะครับ หรือ CAM ในงาน NX9 นะครับ ก็คาดหวังว่านะครับวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนทุกท่านนะครับ ที่สนใจในการทำ CAM NX นะครับ ในลำดับต่อไปก็คงจะมาแนะนำการกลึงปลอกนะครับ ซึ่ง step การกลึงปลอกนั้นจะไม่ต่างกันนะครับกับการกลึงปาดหน้าเลยครับ การ setting ต่างๆ ก็ง่ายดายเหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่มันจะ advance ขึ้น ถ้ามีการกลึงปลอกและปาดหน้าไปพร้อมๆกัน เราจะทำอย่างไร อันนั้นนะครับเป็นที่น่าสนใจ ก็ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ